เลือกแบบก่อหรือแบบแปะดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มที่แบบก่อนะคะ ข้อดีคือความแข็งแรงทนทานสูงนะคะ เพราะมีการก่อเรียงเป็นชั้นแบบมีระบบค่ะ สวยงามและคลาสสิกนะคะ เหมาะกับผนังรับน้ำหนักนะคะ แต่ก็ต้องใช้งบประมาณและเวลามากหน่อยนะคะ ส่วนแบบแปะนะคะก็คือข้อดีคือประหยัดเวลานะคะ น้ำหนักเบาไม่กดทับโครงสร้าง และที่เจ๋งก็คือสามารถเลือกแปะเฉพาะจุดได้นะคะ สร้างความโดดเด่นได้เฉพาะจุดเลยค่ะ แล้วจะเลือกยังไงดีคะ คือถ้ากรณีที่ อยากได้แบบวินเทจนะคะ แบบดั้งเดิมก็เลือกใช้แบบก่อได้เลยนะคะ หรือผนังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากตกแต่งด้วยอิฐนะคะ ก็ใช้แบบแปะนะคะ ก็จะง่ายค่ะ หาช่างง่ายด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ เลือกตามความเหมาะสมตามพื้นที่และงบประมาณได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ สนใจอิฐแบบก่อหรือแบบแปะติดต่อเราอโยธยาได้เลยค่ะ